สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมพระงาช้างคู่บ้านคู่เมืองของชาวบ้านชะโนดนะครับ ที่ได้คืนมาหลังจากได้หายไป คือมีการขโมยไปนะฮะ นานกว่า 13 ปีนะครับ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำกลับมาที่อำเภอหว้านใหญ่แล้วครับ วันนี้เรามาชมรูปภาพกันครับ นี่เป็นวัดมโนภิรมย์นะฮะ ตั้งอยู่ที่บ้านชะโนด อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทางท่านเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจนครบาลบางนาด้วยนะครับ แล้วก็ท่านทางเจ้าหน้าที่ที่ได้นำกลับคืนมาที่บ้านชะโนดของเรานะฮะ และอีกหนึ่งองค์นะครับที่หายไปคู่กันก็คือหลวงพ่อองค์แสนนะครับ เป็นพระศิลปะล้านช้างหน้าตักประมาณ 25 นิ้วนะครับ ศิลปะสวยงามนะฮะ สามารถถอดพระเกศได้นะครับ ตอนนี้กำลังตามหาอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ขอภาวนาให้ได้กลับคืนมาเร็ววันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ